10 120เลย บัตรสมาชิกได้แล้ว มาพี่พาทัวร์ สวนสัตว์สวนสัตว์
18เหรอ ซ้ายเหรอ อ๋อ
เราไปอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นเนี่ย มีช่างยศก็กำลังผสมเหยื่ออยู่นะครับ วันนี้เราจะใช้หัวเชื้ออะไรกันดี
มา test ฝืดหน่อยครับวันนี้
เทสฝืด
ฝืดครับฝืด
เหยื่อฝืดแต่ผมไม่ฝืดนะครับ
เอาน้ำ นี่วันนี้เอาเบ็ดชุดไหนมาตกครับผม
ก็ คันมอนทรา รอบ
ไม่ใช้ได้ไง
G-Max Power X 49
อ่ะ50 กับน้ำอีกขวดหนึ่ง60บาท
ทำไมนิ่มจังวะ โตเกียวอยู่ไหนวะ
เนาะ กินข้าวยัง กินข้าวยัง จะบอกไงดี บอกไม่ถูกอะ
กูปั้นไม่ติดแน่เลยภาพ
บอกไม่ถูกนะ
ได้ บีบอยู่
เรื่องอะไรไม่บอก เพิ่งมาถึงไง มา อืม ไม่ไกลอะ ดูปลาผมบอกขึ้นแบบ อืม น้องใครยัง น้องใครยัง
มารอดูกันครับว่าปลาตัวแรกจะมาเมื่อไหร่
เอา เอาดิ เอาละครับ ตัวแรก
แต้มแรกแต้มแรก
จุกรูดไอ้เบ๊ก
อืม
นู้น
หลอนจี้อะไรเงี้ย
ได้นะ ได้นะ ดึงขึ้นมาเลย
แล้วเขาไม่เห็นประกาศเลย ได้ตังค์เลยนะพี่
เอาลงก็นี่ ค่อยเยอะขึ้นมาไหม
เอามาอีกที
ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณครับ
เบรกก็ใส่เบ็ดเราดิ แล้วปล่อยไว้ในน้ำอ่ะ นี่
5 ทีเยอะก่อน
10 โลฟ้า
ไม่ได้ดิกินกลางประกาศไอ้สัตว์ นี่กินก่อนประกาศ
โอ้
เสียเวลาที่ไปเลย
ไอ้กล้องมันลอกตา
น้ำลึกมันน้ำลึก
เขามันไปเขามันมาอยู่ไง โอ้หลับ เวียกเวียกเวียก
น่าถึง24น่าถึงไม่น่า
เออมันก็ทายจริงๆนะมันก็ป่าเขาอยู่ตรงนี้มันก็ทายอยู่ตรงนี้
ก็บอกแล้ว เฮ้ยแต่กูล่นของ
เนี่ยนะ ใหญ่ใหญ่กว่าช่างยนต์ใหญ่พี่เอง ดูดิ ช้างใหญ่กว่าช้างอีก ช้างใหญ่กว่าช้างอีก ใหญ่กว่าช้างอีก ฮะ
ตัวนิดเดียวละลานไปทั่วหมดอ่ะ
เฮ้ยปลาไปไกลเฮ้ยเล่นมาเบาหน่อยเว้ย ต้องโชว์เราพอแล้วเหนื่อย
<coughs> ช้างบัง <coughs>
ปลามันมุดเข้าไปเกี่ยวกับขอบปูนล่าง งัดหัวขึ้นมา สายช้ามันมุดได้อะ โชว์เดี๋ยวโชว์เอง ขัดไว้ครับขัดไหม เดี๋ยวเบ็ดง้าง
โอ้กูไม่กลัวหรอก
โอ้ยหัวได้เว้ย ได้เว้ยได้เว้ย70 70
เยี่ยม ยอด วันนี้ว่าไงพี่หนึ่ง
ไม่ใหญ่ ลูกป่า
โอ้โห คามือปะเนี่ย วนหัวกลับเลยอ่ะ